สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมา พูดคุยนะครับ เล่าเรื่องให้ฟังนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ การที่นกแก้วที่เราเลี้ยงนะครับ หลุดหายนะครับ ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ ที่นกแก้วนะครับ ที่เขามีปีกนะครับผม ก็ต้องมีโอกาสที่จะหลุดหายได้นะครับ ในกรณีที่เขามีปีกปกตินะ บินได้นะ ไม่ได้ขีบปีกอะไรนะ เขาก็สามารถบิน หลุดหายได้นะครับ ปัจจัยการหลุดหายนะครับ ก็มีหลากหลายเหมือนกันนะครับสำหรับนกของคนที่เลี้ยงประจำอยู่แล้วนะครับ แล้วเขาเชื่องนะฮะ ก็สามารถหลุดหายได้เช่นกันครับ เพราะฉะนั้นกรณีหลุดหายเป็นเรื่องที่ปกติมากนะครับ ปัจจัยที่จะเกิดการหลุดหายได้นะครับ เอาออกนอกบ้านแน่นอนแหละนอกบ้านออกนอกบ้านก็ต้องมีโอกาสอยู่ละซึ่งสูงต่ำอะไรพวกนี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราฝึก เขามาดีแค่ไหน ถึงเราฝึกเขามาดีแค่ไหนนะครับ แต่ละสายพันธุ์นะครับ ก็จะมีลักษณะนิสัย บางอย่างนะครับที่ เอ่อเป็นลักษณะเฉพาะนะครับ ที่บางทีก็อาจจะแก้ยากหรือแก้ไม่ได้เลยนะครับผมบางตัวอาจจะฝึกแล้วฝึก callback แบบว่าอยู่ในบ้านอยู่ในที่ ที่เอ่อเคหสถานนะครับ ไม่ไม่ไม่เป็นสถานที่เปิดนะ callback ฝึกมาดีแน่นเปี้ยมาก บินกลับบินไปบินมากลับได้นะครับ แต่บางจังหวะก็อาจหลุดได้ ด้วยนิสัยบางอย่างของน้องเขาครับนะครับ น้องเขาบางตัวนะครับ บางสายพันธุ์นะครับ จะมีนิสัยที่ขี้ตกใจครับมีเสียงหรือมีสิ่งแวดล้อมอะไรแปลกๆเข้ามาในชีวิตเขาครับ แบบเสียงของตก เสียงแตรรถ เสียงอะไรก็ตามนะครับ ถ้าเขาตกใจบางตัวนะครับเขาก็จะบิน บินเตลิดด้วยความตกใจนะครับ อย่าง อของผมนะครับ ก็จะมี cockatiel นะฮะตัวนี้ขี้ตกใจมาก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 นะครับ คือสายพันธุ์ cockatiel นะครับเป็นปกติอยู่แล้วนะครับ สายพันธุ์นี้ เขาจะมีความขี้ตกใจนะครับ คือของหล่นตกใจ บางทีใบไม้หล่นใกล้ๆก็ตกใจตกใจง่ายมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยฮะอย่างที่ผมเห็นก็คือนี่ ก็ต้องมีสายจูงเขานะครับผม สายจูงเพื่อที่จะกันที่เขาไม่ให้เวลาเขาตกใจเขาบินเตลิดไปไกลนะครับ ตัวนี้เขาก็เชื่องแล้วแหละเขาก็ไม่หนีอะไรนะ แต่อย่างที่ผมบอกนะครับ ถึงเขาจะเชื่องยังไงนะฮะ มันจะมีสถานการณ์บางอย่างที่จะทำให้เขาเกิดอาการตกใจขึ้นมาได้นะครับ ถ้าเป็นนก นกบางตัวที่ที่มันเป็นเฉพาะตัวนะครับ หรือถ้าเป็นนกบางตัวนะครับ ที่ฝึก callback มาดีนะครับ ถ้าเขาตกใจแล้วบินเตลิดเนาะไปขึ้นต้นไม้แล้วเรามองเห็น นะแล้วเรียก หรือเรามองไม่เห็นนะเรียกเรียกมาหรือเป่านกหวีดเนี่ย เขาก็บินกลับมาได้นะครับ แต่ว่าถ้าไม่ได้ฝึกมานะ บินไปแล้วก็บินไปเลยนะครับ ก็ ก็อาจจะตามตัวยากหน่อย ต้องรอปาฏิหาริย์รอโชคดีนะ สำหรับผมนะครับ นกทั้งหมดนะครับ ที่ผมเลี้ยงนะครับ รวม รวมสายพันธุ์ที่ตัวที่หายไปด้วยบางตัวนะครับ ก็จะมี cockatiel สองตัวนะครับ หายไปหนึ่งตัวตอนนี้เหลือหนึ่งนะครับ มี forpus นะครับ มี forpus หนึ่งตัว แต่ก็หายไปแล้วนะครับ sun conure ตอนนี้ยังอยู่นะครับ แล้วก็ green cheek นะครับ ก็เหตุการณ์นะครับ ถ้าเป็น cockatiel ตัวเก่าผมก็เคยทำรีวิวเอาไว้ใน channel นะครับผม ตัวนั้นจะมีสีขาวกับสีเทาผสมกันเนาะ cockatiel ตัวนั้นนะครับ คือผมเลี้ยงมาก็ยังไม่ถึงปีนะ สักประมาณห้าเดือนได้นะครับห้าหรือหกเดือนนี่แหละ เขาก็ติดติดคนมากติดผมมากเลย ติดเจ้าของมาก ๆนะครับ อ่าคือตอนนั้นนะก็มีความมั่นใจแล้วว่าถ้าสมมุติว่าหลุดเนี่ย เขาก็ไม่น่าที่จะหลุดไปไกลนะครับ แล้วก็สามารถ call back ได้แน่นอน ตอนนั้นนะ มั่นใจสุดๆเลย แต่ถึงเวลานะครับ เอ่อเกิดเหตุการณ์คือผมเลี้ยงที่ในบ้านนะครับ แล้วก็ประตูบ้านเนี่ยเป็นประตูบานเลื่อน เหล็กนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเปิดเนี่ยประตูบานเลื่อนเหล็กเนี่ยมันจะมีเสียงดังครับ ก็ตอนนั้นผมเลี้ยงเขาในบ้านผมก็อยู่ในบ้านแหละพอดีมีแขกมา เปิดประตูปุ๊บเขาตกใจครับ บิน บินออกไปข้างนอกเลยนะ ออกไปรูอ่ะรู รูประตูเล็กๆนะฮะก็ไม่ได้กว้างมากเขาไม่ได้เปิดกว้างมาก ผมก็วิ่งตาม แล้วเขาก็บินบินแบบสุดกำลังเลยนะ ด้วยความตกใจสุดขีดของเขานะครับ cockatiel นะฮะเวลาตกใจแล้วบินโอ้โหพุ่งตัวแล้วก็หารูเก่งมากนะ บิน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 โอ้ตอนนั้นอ่ามันอยู่ที่กรุงเทพนะครับ ก็บินไปเร็วและไกลไกลขึ้นขึ้นจนไม่สามารถ เอ่อมองเห็นได้นะครับ เขาไปทางทิศทางไหนตะโกนเรียกยังไงก็เรียกไม่ได้และ มันเป็นเมืองครับ ผมไม่สามารถมองออกได้เลยนะครับ ว่าเขาบินเลี้ยวไปทางไหนนะฮะเพราะว่าคือเขาบินแบบสุดกำลังอะเต็มที่อะเต็มข้อเลยอะ ตามก็ตามไม่ได้ อะไรก็ไม่ได้เลย ก็สรุปว่า ผมก็เดินตามถามคนแถวนั้นแล้วก็ แจ้งให้เขาถ้าเจอก็บอก แต่ว่าสุดท้ายก็ไม่สามารถ พบตัวเขาได้นะครับ น้องเขาก็เลยจากไปนะครับ ด้วยความที่ผมคิดว่า คือผมเลี้ยงเขาอะเขาติดคนมากแหละ ก็คิดว่านกทุกตัวที่หลุดมาจากผมนะ ยังไงก็ลงที่คนครับ คืออย่าง cockatiel อย่างมากก็เท่าที่ผมดูจากตัวนั้นนะ ตัวนั้นมันจะยืนมึนสัก เอ่ออย่างมากตกใจมึนสักสิบห้านาที แล้วสุดท้ายก็บินลงหาคนครับ ใครที่ อยู่แถวนั้นมันก็คงบินหาครับ บินลงนะคาดว่าปัจจุบัน ก็คงมีคนไปเลี้ยงแล้วล่ะเอาไปเลี้ยงแล้วแหละนะครับ ก็ คิดคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็ยังไงก็ใคร ใครรับเขาไปเลี้ยงก็ฝากดูแลด้วยนะครับ ตัวถัดมาที่หลุดนะฮะหลุดหายนะครับ ก็จะเป็น forpus นะครับ forpus ตัวเนี้ยเขาหลุดหาย อ่า จะเรียกว่าหลุดหลายรอบเหมือนกันนะ แต่ไม่หายหลายรอบเลย ครับ สามารถเรียกตามกลับมาได้นะครับ ทุกครั้งเพราะว่าฝึก call back มานะครับ ก็เหตุการณ์ส่วนใหญ่ที่หลุดนะ จะหลุดจากความเก๋าของเขา คือ forpus ที่ผมเลี้ยงเนี่ยตัวนี้เขาค่อนข้างที่จะหวงที่นะครับหรือจะมีนกอะไรที่มันอยู่บริเวณแถวนั้นน่ะ มันจะไม่พอใจ แล้วมันก็จะไปบินไปโฉบเขาหรือบินตามก็ไม่รู้นะอันนี้ครับก็เหตุการณ์ก็จะเกิดขึ้นหลายครั้งอยู่นะแต่สุดท้ายพอเขาบินได้สักห้านาทีสิบนาทีเขาก็ ยืนนิ่งๆเอ่อได้สติแล้วก็บินกลับมานะครับเรียกเรียกมาก็เรียกกลับนะฮะ อ่าแต่ ครั้งล่าสุดนะครับก็ ผมไม่อยู่นะครับแล้วก็น่าจะมีคนที่เขามาเล่นกับนกนะฮะ ซึ่งน่าจะเกิดอุบัติเหตุอะไรสักอย่างนะครับแล้วประตูประตูเขาเปิดนะครับ ไม่รู้ว่าคนมาเล่นกับนกนี่เขาตั้งใจจะมา หรือว่ามาเล่นหรืออะไรก็ไม่ทราบนะครับก็หลุดไปนะครับในตอนที่ผมไม่อยู่นะครับ ก็กลับออกมาเขาก็ไม่อยู่แล้วนะฮะไปตามแถวนั้นย่านนั้นก็ไม่เจอนะครับ อ่า อืมถึงฝึก call back มาก็ อันนี้ก็เปล่าประโยชน์นะครับเพราะว่าไม่รู้จริงๆว่าเขาเกิดอะไรขึ้นแต่ผมก็ตามนะครับก็ติดป้ายตามไปเรื่อยๆนะก็ก็ไม่ได้ครับไม่เจออันนี้ต้องทำใจ แต่แต่ก็ได้ยินมานะครับว่าน้องเขาอีกวันน่ะเขากลับมา กลับมาแถวกรง แต่ตอนนั้นผมก็มาทำงานเหมือนกันก็ไม่อยู่เหมือนกันก็กลายเป็นว่าถ้าเป็นจริงก็บุญมีแต่กรรมบังนะครับอืมก็ทำใจครับแต่เช่นกันนะครับน้องเขาฉลาดนะครับฟอร์พัดตัวนี้ที่ผมเลี้ยงเนี่ยฉลาดมากแล้วก็ ยังไงล่ะมีความออซ้อมนุษย์ค่อนข้างจะเยอะเลยแหละ ขี้อ้อนมากเลยแหละ คิดว่าก็คงลงที่คนเช่นเคยแล้วครับ ถ้าคนไหนก็ เอาไปคิดว่าคงมีคนเลี้ยงแน่ๆเพราะคนตัวเนี้ย เขารู้จักอันตรายเขาดูแลตัวเองได้เขา เขาเขารู้รู้จักแมวรู้จักหมาอะไรพวกนี้ครับ อ่าก็ เขาเขาก็จะไม่เอาตัวไปลง <laughs> ลงไปหาหมาหาแมวพวกนี้นะ ก็ไม่น่าจะเกิดอันตรายจากการโดนหมาแมวชาวบ้านกัด แต่ ส่วนใหญ่เขาจะติดคนมากๆเลยเขาก็จะลงหาคนเช่นกันนะครับ ก็คิดว่าคงมีคนเอาไปเลี้ยงแล้วแหละเช่นกัน <laughs> นะครับผมว่ามันเชื่องทั้งคู่เลยอ่ะผมเลี้ยงสองสองตัวนี้ค่อนข้างจะเชื่องมากเลยนะที่หลุด นะครับก็ฝากเลี้ยงหน่อยนะครับก็ดูแลเขาให้ดีนะครับถ้าใครมาดูคลิปนี้นะ ตัวถัดมานะครับคือ sun conure ครับตัวสีส้มที่ผมเอามา ลง channel บ่อยๆนะครับ เจ้า sun conure เนี่ยเชื่องค่อนข้างเยอะเชื่องมากยิ่งยิ่งช่วงปีแรกปีที่สองเนี่ยความเชื่อง สูงมากนะครับเล่นกับใครก็เล่นนะฮะแต่ว่าช่วง สองปีหลัง นะครับปีที่สองกว่าปีที่สามเนี่ยปีสามกว่าเนี่ยเขาเริ่ม หวงตัวละเขาจะไม่ให้ใครมาเล่นกับเขาละเขาจะเล่นแต่กับผมเท่านั้น เพราะฉะนั้น ดุครับ ใช้คำนี้เลยใครเข้าใกล้กรงไม่ยอมนะฮะในระยะห้าสิบเมตรเขาไม่ยอมครับบินไปตีทันที จนผมต้อง ยังไงอ่ะผมก็ต้องจับเขาดีๆนะ แล้วก็ถ้าเอามาที่นอกบ้านอ่ะ เมื่อก่อนคือผมสามารถปล่อยให้เขาอิสระแบบอิสระไปเลยได้ แต่ตอนนี้คือมันไม่ได้แล้วเพราะไม่รู้ว่าเขาจะไปตีใคร เพราะมันดุจริง ๆ แล้วก็ไม่รู้ว่าเขาไปเล่นหรือไปตี เมื่อก่อนคือเขาไปเกาะนี่อาจอาจจะเล่นนะ คือเล่น ไปเล่นไปเกาะเล่นอะไรเดี๋ยวนี้แต่เดี๋ยวนี้ไม่รู้ครับ เขาบินไปเกาะนี่เขาจะไปบินไปจิกหรือว่า หรือว่าจะบินไปเล่น เพราะฉะนั้นผมก็เลยหลอนฮะผมไม่กล้าให้ ให้เขาเอ่อไอ้นั่นมากนะครับ บินบินอิสระข้างนอกมากนะก็จะบินอยู่ในที่ปิดมากกว่า เดี๋ยวนี้นะ เพราะความดุของเขาแหละเขาไม่ไม่กลัวไม่กลัวหลุดครับ แต่กลัวมันไปทำร้ายคนครับ ถามว่า sun conure นี่หลุดไหมก็มีประสบการณ์หลุดเช่นกันนะครับ ก็คือ ครั้งเดียวนะครับสามปีเนี่ย ผมเอาออกข้างนอกหลายรอบมาก แต่มีครั้งเดียวเลยที่หลุดนะ ครั้งเดียวครั้งนั้นนะครับ เป็นครั้งที่ผม ออกมาข้างนอกอีกแล้วนะฮะอ่า แล้วปิดกรงแต่ประตูกรงนะครับ มันเป็นประตูกรงไม้อ่ะ มันเป็นลานไม้นะครับ กลอนนี้ผมปิดไม่สนิทนะนะ แล้วเขาก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้เขาทำยังไงให้ออกมาได้ อ่า แล้วเขาก็ออกมานะครับ แต่ sun conure เนี่ย ตัวนี้เนี่ย ผมยอมยอมเขาเลยอ่ะ คือเขาบินไม่ห่างจาก บ้านพักผมเนี่ย เกิน ราวๆแปดสิบเมตรนะครับเขาอยู่แถวบริเวณแปดสิบเมตรอ่ะ แล้วก็ก็บินไปเกาะ แล้วก็รอผม รอผมกลับบ้านอ่ะ แล้วก็บินมา โอ้โห ผมยอมใจตัวนี้มาก อืมเขาเขาเขาน่ารักแล้วเขาก็เขาไม่ไปไหนจริงๆนะครับเขาก็บินอยู่แถวนั้นแหละไปเกาะรอนะแล้วเขาก็รู้ด้วยว่า ว่าถ้าลูกพี่เขาไม่อยู่เขาไม่ไม่ไปเล่นงานหมาแมว เพราะงั้นก็ปลอดภัยได้ แล้วแถม ไม่หาคนแปลกหน้าด้วยนะ คือถ้าหลุดแล้วเขาจะไม่หาไม่ลงคนนะ นะครับเขาก็เขาคือเขาอะ เอ่อติดเจ้านายอะครับ พอเขาอายุเยอะแล้วเขาก็ติดเจ้านายแล้วเขาก็จะ ไม่ไม่ไปเล่นกับคนแปลกหน้าเหมือนเหมือนสมัยแรกๆนะครับ ฉะนั้นตัวนี้ก็หลุดแค่ครั้งเดียวเองครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายจะเป็นตัว Green Cheek นะครับ Green Cheek ที่ผมเคยทำรีวิวไว้เนาะ ครับ ตัวนี้ ก็เป็นน้องใหม่ประจำบ้านนะครับ ก็เป็นน้องใหม่ประจำบ้านนะครับ แล้วก็จะจะยังเด็กอยู่เขาจะบินไม่แข็งแรงนะครับ แล้วก็ตอนผมได้มาจากฟาร์มอะครับ ก็มีการขลิบปีกปีกออกนะครับ เพราะฉะนั้น ตอนผมเอามาแรก ๆ เนี่ยก็เลี้ยง นะฮะเลี้ยงไป ก็คือเลี้ยงข้างนอกอะไม่ได้เลี้ยงในสถานที่ปิดนะ อ่า แล้วผมก็คิดว่าการขลิบปีกเนี่ย นกไม่หลุดแน่ๆ แต่เปล่าครับ มันหลุดครับ แล้วก็บินสูงด้วย แล้วก็ไกลด้วยโหบินไปไกลมากเลย ผมวิ่งวิ่งแบบ แบบโอ้โห สับ
เรียกได้ว่า
ตีนแตกครับโอ้โหวิ่งจนขาแทบหลุดนะฮะวิ่งตามนะ แล้วสุดท้ายก็ ไปจบที่ตอนแรกคิดว่าเขาน่าจะคาอยู่ที่ต้นมะพร้าวนะครับ แต่แต่เขาไม่เกาะแล้วก็ก็บินลงมาด้านล่างนะครับก็ต้นไม้เตี้ยๆหน่อยครับ ที่คูน้ำ นะ ในป่าด้วย ก็ฝ่าป่าเข้าไปนะครับแล้วตัวเขียวๆก็มองหายากมากแต่สุดท้ายก็สามารถนำตัวเขากลับมาได้หนึ่งครั้งนะนะนี่ครั้งแรกนะพฤติกรรมเขาส่วนครั้งที่สองนะครับตกใจเสียงแตรรถครับ นี่นะครับอย่างที่ผมบอกไม่ว่าจะฝึกยังไงนะครับมันก็ต้องต้องมี จังหวะที่มันพลาดบ้างนะฮะ ครับเขาก็นั่นแหละคือ ผมฝึกเจ้าเนี่ย ระดับหนึ่งแล้วนะก็ดูแล้วเขาก็ไม่ค่อยตกใจบ่อยก็วางใจเหมือนเดิมมาแหละ สุดท้ายนะเขาก็ เอาอีกละ ตกใจครับ บินพุ่งทะยานด้วยความรวดเร็ว โอ้โหคราวนี้รอบนี้บินไกลกว่ารอบแรก แล้วก็บินไม่หยุดด้วยไม่บินโค้งนะบินตรงเลยสุดท้ายไปจบที่ กำแพง นะ แล้วก็ร่วงลงมาโชคดีนิดนึงนะครับที่ ระหว่างก่อนไปถึงกำแพงเนี่ยมันเป็น ต้นไม้นะครับใบไม้เขาก็ลดความแรงจากการบินพุ่ง นะครับ ก็ระดับหนึ่งนะถ้าเกิดบินพุ่งไปตรงๆชนกำแพงก็เรียบร้อย นะคออาจจะหักตายได้แต่ว่า นะอ่าอาจจะโดนต้นมงต้นไม้นะชนชนชนแล้วก็ลดความแรงลงนะครับก็ทำให้เขา เขาปลอดภัยนะฮะแล้วก็ยืนมึน ไปแป๊บหนึ่งนะฮะก็ประสบการณ์ผมก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็ ถือว่าอยากจะเตือนสติทุกคนนะครับว่าถ้าคิดจะเลี้ยงนกนะครับ ก็ต้องดูแลเขาให้ดีๆนะครับก็ต้องยอมรับความเสี่ยงด้วย ในเรื่องที่เขาจะหลุดนะครับเพราะเขาก็มีปีกเนาะ <laughs> ถึงขีดปีกก็มีสิทธิ์หลุดเหมือนกันอย่างที่ผมบอกผมเลี้ยง green cheek นะฮะในเคสสุดท้ายอ่ะที่ขีดปีกแล้วมันก็ยังบินได้แถมบินไกลบินสูงด้วยเนี่ย เนี่ยมันมีความเสี่ยงเนาะยังไงคุณก็ต้อง ต้องระวังนะครับผมแล้วก็ฝึกมาดี ฝึกมาดีนะครับยังไงก็มีโอกาสเหมือนกันนะ เอานกมาออกมาข้างนอกก็อย่างที่ผมบอกว่ามันมีเปอร์เซ็นต์โอกาส ความเสี่ยงที่เขาจะหลุด นะครับเช่นกันนะฝึกมากฝึกน้อยบางทีมันขึ้นอยู่กับโชคคุณด้วยแหละ ผมก็ไม่อยากจะฟันธงนะว่า ว่ายังไงนะแต่ว่า มันขึ้นอยู่กับโชคจริงๆนะ ผมเลี้ยงดียังไงผมฝึกดียังไงบางทีเขาก็แบบ แค่เสียงแตรแค่ของหล่นเนี่ยบางที เออก็ก็ไม่อยากเชื่อนะมันมันก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วกับผมนะผมก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์นะครับ
และถ้าใครคิดว่าอยากจะเลี้ยงนกเพื่อบินอิสระ
เออโอเคเคสนั้นดีครับ ดีดียังไงก็คือจะพานกไปบินอิสระต้องพาไปบินในสถานที่ที่ไม่มีสิ่งเร้านะครับ อ่าอย่างเช่น ที่ลานกว้างๆโล่งๆนะครับแล้วก็เป็นไปได้นะฮะบินไปกับนกเป็นหมู่คณะนะครับ แบบชมรมนกบินอิสระอะไรอย่างเงี้ยครับ นอกจากที่เราจะโอเคแล้วก็คือหนึ่ง เขาบินกันเป็นฝูงครับนกแก้วครับถ้าบินเป็นฝูงเขาก็จะมีพฤติกรรมที่เลียนแบบระดับหนึ่งนะมันจะบินตามอ่ะ เออแล้วมันก็กลับตามอะครับมันก็ช่วย save การหลุดได้ระดับหนึ่งและแถมมีเพื่อนนะครับในกลุ่มเนี่ยช่วยมองด้วยว่า นกเขาอะครับน้องเขาอะจะบินไปทางทิศทางไหน มันก็จะสะดวกกับการตามนะครับ แล้วถ้าเกิดมันคาต้นไม้คานั่นนู่นนี่ มีพี่ๆมีอุปกรณ์มีทีมงานมาช่วยเหลือ มันก็จะสะดวกขึ้นนะครับ เพราะงั้น ถ้าจะปล่อยนกให้อิสระบินอิสระจริงๆผมแนะนำว่า ควรไปเป็นเป็นเป็นพวกกลุ่มเป็นชมรมน่าจะจะ
และ ถ้าใครคิดจะเลี้ยงนกแบบ
work กว่านะครับปล่อยปล่อยอิสระอิสระอิสระเลยนะ ก็อย่างเช่นเคยครับ มันขึ้นอยู่กับบางตัวบางทีเราซื้อซื้อมานะครับ ได้ก็น้องเขามาเลี้ยงอ่ะเราไม่รู้หรอกครับ ว่าตัวนี้เขา จะเอ่อขี้ตกใจมากขี้ตกใจน้อย แล้วก็สอนยังไงได้นะครับ ก็วัดดวงเหมือนกันนะครับ แล้วก็ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ด้วย สายพันธุ์บางสายพันธุ์นะขี้ตกใจมาก ก็รับมือ การหลุด ยากเหมือนกันนะครับ สายพันธุ์ไหนที่ขี้ตกใจน้อยก็โอเคหน่อยนะครับผม ตัวนี้ก็ลองศึกษาก่อนนะครับ ก่อนจะเลี้ยงแล้วอยากจะคิดว่าให้มันนกมันอิสระอิสระเนี่ย เลี้ยงสายพันธุ์ไหนดีนะครับ และสุดท้ายนะฮะย้ำอีกครั้งนะครับ นี่เป็นประสบการณ์ส่วนตัวของผมนะครับผม ก็อาจจะไม่เหมือนของบุคคลทั่วไปหรือคนอื่นนะครับ ก็ยังไงฟังไว้ก็ ฟังไว้ให้เป็นเรื่องบันเทิงแล้วกันนะกับ กับเรื่องของผู้ชายคนหนึ่งที่มาบ่นๆเรื่องนกแล้วกันนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ